ค่อยๆแซะ เพราะเราไม่ได้มัดตุ้มมันไม่ใช่เป็นดิน เหนียว เรามาทำการตัดตุ้ม ให้มันสมดุลกันกับต้น มันเท่านิ้วโป้มือ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf หลังจากคลิปที่แล้วนะพี่น้องเพื่อไม่ให้เยินเยอะก็จะให้มันอยู่10 นาที12 นาที คลิปที่แล้วอธิบายการอ่านทรงไม้ไปแล้วนะ สำหรับการขุดการหาทรงไม้ตะโกแคระตะโกโครงสร้างจากป่า ผมพยายามเลี่ยงคำว่าตะโกโจ้ป่า <laughs> คือตะโกโจ้ป่าเนี่ย มันน้อยมากนะพี่น้องนะ มันยังไงล่ะ ในความคิดผมเนี่ยมันก็เป็นตะโกแคระนะอันนี้ขอโทษขออภัยหลายๆท่านนะบางท่านเขาก็เรียกตะโกโจ้ป่าก็เอาที่สะดวก คลิปที่แล้วสาธยายไปแล้วนะการอ่านทรงไม้ไม่ให้เสียเวลาไม่ จะได้ดู ให้รู้ว่าต้นไหนควรขุดไม่ควรขุดต้นไหน สวย เอาไปเล่นได้เลี้ยงได้อันไหนที่แบบว่า ยังไม่ถึงเวลาขุดก็ตัดทดทิ้งไว้อันไหนมันเล่นไม่ได้จริงๆก็ปล่อยไว้มันจะได้ไม่เสียพลังงาน เสียเหงื่อเสียไม้เสียทรัพยากรโดยใช่เหตุ <laughs> นี่ดูเป็นคนรักโลกรักธรรมชาติเลยไหมล่ะคลิปนี้ขุดเลย นี่กำลังขุด กับต้นที่ทำคลิปที่แล้วแหละพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังขุดแบบไหนขุดยังไงหลังจากคลิปที่แล้ว แนะนำ เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วกันเนาะการอ่านทรงไม้ คลิปนี้มาดูวิธีการขุด นี่นะครับ ก็ตามที่บอกไป ไม้แคระไม้ โครงสร้างป่าพวกเนี้ยมันจะชอบเกิดในที่กันดารเป็นป่าหินหรือดินทราย แห้งๆแล้งๆมันก็เลยแคระ แล้วเมื่อ มันเป็นเช่นนี้นะครับพี่น้อง จะวิชาการ <laughs> เราต้องรู้นิสัยไม้นะหลายท่านอาจจะคิดว่าคนต้นอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราขุดเราซับเงี้ย สำหรับไม้พวกนี้นะแนะนำเลยขุดลึกๆก่อนเลยพี่น้อง คือจากประสบการณ์การขุดไม้ของผมเป็น10 ปีนะ ผมขุดไม้มาเนี่ย ตั้งแต่เริ่มฮาร์ดเล่นยังไม่รู้จักโลกออนไลน์ไม่รู้จัก Facebook ไม่รู้จักอะไรนะ ถ้าขุดแล้วอย่างนี้นะ ส่วนมากไม้แบบเนี้ย รากมันจะอยู่ต่ำๆ ด้วยความที่มันกันดารเราดินพวกเนี้ย มันจะเป็นดินที่ ไหลมาทับถมใหม่ มันจะเป็นที่ดินที่ไหลมาใหม่ รากมันก็จะอยู่ช่วงลึกลงมาหน่อย เราก็ต้องขุดจนหารากฝอยเจอจะเห็นว่ามันมีนี่เริ่มมีรากฝอยหลายๆรากฝอยมันจะอยู่ช่วงต่ำลงมา เราก็ต้องขุดเพื่อลงไปนี่เห็นไหมปกติส่วนมากผมจะขุดแค่ถ้าเป็นไม้เล็กอย่างนี้ผมก็ขุดอยู่ที่ประมาณ5-8 เซน แต่อย่างเงี้ยขุดไปเลยคืบหนึ่ง คืบกว่าเอาจนเจอรากฝอยแล้วค่อยหารากแก้ว เนี่ยเราจะได้ประมาณนี้นะพี่น้อง เมื่อเราขุดมาแล้วตัดรากแก้ว เราค่อยมาทำการปลูกรอราก สักระยะหนึ่งแล้ววิธีแก้ไข เราค่อยมาลื้อหน้าดินออก แต่ถ้าคนไหนเลี้ยงนานแล้วนะเลี้ยงนานเป็นปี2 ปีอะไรเนี่ยหมายถึงเอาไปปลูกแล้วนะท่านก็สามารถที่จะ มาตัดตรงนี้ได้ ตัดด้านล่าง เพื่อที่จะให้ตุ้มมันบาง เพราะว่ารากพวกข้างบนเนี่ยมันก็จะเริ่มแตกแล้วเพราะว่ารากนี่เราตัดทิ้งไปแล้วเนาะปลูกใส่กระถางแล้วอ่ะ เนี่ย ปลูกใส่กระถางแล้วอ่ะ มันก็จะเกิดรากฝอยพวกเนี้ยมันก็จะเริ่มแข็งแรง มันก็จะเริ่มออกรากใหม่ข้างบน เราก็สามารถที่จะตัดตุ้มบางได้แต่ถ้าคนไหนใจร้อนเห็นว่าติดแล้ว แต่รากมันจะอยู่ช่วงลึกนะแล้วตุ้มมันจะหนาเป็นคืบมันดูไม่สวย เวลาที่เราใส่กระถาง เราก็ใช้วิธี ลื้อหน้าดินออก ดีไม่ดีเราจะได้โคนต้นที่ สวยๆใหญ่ๆกว่านี้ นี่เป็นวิธีการ อ่านทรงไม้แก้ทรงไม้ คร่าวๆประมาณนี้ ผมจะทำการขุดต่อนะพี่น้อง นี่ต้นคู่กัน ก็หวังว่าพอจะมีสาระประโยชน์มั่งเนาะ เมื่อเจอรากแก้วตามที่ผมบอกแล้วนะก็ทำการซับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ทำการรัดต้มนะพี่น้องก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังนิดนึงเพราะอันนี้เป็นดินที่หลังโดนฝนแต่ฝนก็ไม่แรงนะดินกำลังเซฟตัวกำลังพอดีกำลังขุดง่าย ดินแบบนี้ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยขุดไม่ไหวแล้วพี่น้อง แข็ง ก็จะได้มาที่ผมตัดรากแก้วแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยเซาะ อ้อมๆ ขุดแบบถนอมถนอมเบาๆกัน ค่อยๆแซะ เพราะเราไม่ได้มัดตุ้มมันไม่ใช่เป็นดิน เหนียว แล้วขุดไม้แคระ ต้นเล็กไม่ใช่ไม้แคระก็ไม้แคระแหละแต่ต้นเล็กตุ้มก็ต้องเล็กตามบางตาม ให้มันสมดุลกับต้นเราค่อยแซะไปเลย การจะขุดแต่ละต้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ดุลพินิจใช้พิจารณญาณ ปรับประยุกต์ตามสภาพความเป็นจริงของพื้นที่นะพี่น้องจะมายึดตายตัวเหมือนเวลาที่ผมไปขุดตะโกใต้ดินอะไรน่ะมันก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าเราก็ต้องรู้นิสัยทั้งนิสัยของไม้แล้วก็นิสัยของ รูดิน ธรรมชาติของดินแบบไหนขุดยังไง มันก็ต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยส่วนหนึ่ง ป่าหินควรขุดยังไง ดินเหนียวควรขุดยังไงดินทรายควรขุดยังไง เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยเราใส่เต็มที่เหมือนดินนาดินเหนียวนะ เสียมเราจะไปอย่างเร็วเลยเพราะหินแต่ละก้อนเนี่ย ค่อยๆแซะไปเงี้ย ค่อยๆแงะพี่น้อง พอเจอก้อนใหญ่ๆก็ ขุดออกมาอย่างเงี้ย ฟังเสียงนะได้ยินไหม ขุดก็ควรสลับหน้าเสียม ก็ไปก็มา ขาดแล้ว พลุงพลังหน่อยนึงเด้อ เพราะว่ามัน สะพายกระเป๋าเห็นไหมขึ้นมาละได้ละ นี่ รากแก้ว อย่างที่บอกไหมครับพี่น้องรากฝอยมันจะอยู่ช่วงนี้ หน้าดินนี่แทบจะไม่มีเลยเพราะอย่างที่ผมบอกนะ มันจะเป็นดินที่ไหลมาทับใหม่ นี่รากฝอยมันจะอยู่ช่วงต่ำลงมาประมาณนี้ เห็นไหมรากฝอยจะอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวมาตัดตุ้มกัน เรามาทำการตัดตุ้มให้บางไม่ใช่บาง ให้มันสมดุลกันกับต้น เพราะว่าตุ้มมันจะนี่เห็นไหมมันจะใหญ่ต้นมันเล็ก อันนี้เป็นกรรไกรสละแล้วนะพี่น้องนะ ใช้ค่อยๆเขี่ยไป เพราะมันเป็นดินหิน แล้วมันอาจจะมีเนี่ยพวกรากเศษไม้เศษรากหญ้ารากอะไรพัน ถ้าเราใช้มีดใช้อะไรเนี่ยมันจะทำให้ตุ้มแตก ขายวิชาหากินหมดละเขียวเนี่ย แต่ก็อยากให้พี่น้องที่เป็นสายคูดใหม่อะได้อย่างที่บอกเลยครับพี่น้องครับ เพราะถึงผมไม่บอกก็มีคนอื่นทำ <laughs> ก็เลยอยากให้พี่น้องได้คูดได้ไม้ที่มัน มีคุณภาพมี เขาเรียกอะไรดีล่ะ ก็ใหญ่ถึงขั้นว่าคุณภาพเลยเนาะไอ้สวยถูกตาท่านแล้วกัน บางทีก็เรียกใช้คำ ไม่ค่อยถูก เนี่ยมันเป็นหิน ถ้าเราแคะแบบเนี้ยก็ได้นะ แต่ทำให้มันดูอินเตอร์เป็นมืออาชีพสักหน่อยหนึ่ง ต้นมันเท่านิ้วโป้มือ เราทำตุ้มใหญ่มากมันก็จะไม่สวยลงกระถางใหญ่มันลงกระถางใหญ่แล้วมันไม่สวย รากฝอยจะอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวผมจะลองคุยหน้าดินดูที่ เผื่อมันจะโคนสวยขึ้น เผื่อมันจะดู เพราะว่ารากฝอยมันจะอยู่ต่ำอย่างที่บอก ได้ประมาณนี้พี่น้อง พอดีเจอรากฝอยช่วงนี้ก็มี เผื่อมันจะตัดบางได้ ก็ตุ้มก็จะอยู่ประมาณนี้ เพื่อให้มันดู เวลาลงกระถางแล้วมันจะได้ ดูสมดุลกันกับลำต้น ต้นเล็กๆเราใส่กระถางใหญ่มันดูไม่เข้ากันหรอก นี่รากฝอยจะอยู่ เดี๋ยวผมจะทำการตัดรากแก้ว ถ้ารากแก้วเล็กอย่างนี้นะเราไม่ต้องใช้เลื่อยหรอกมันสะเทือนเปล่าๆใช้กรรไกรตัดเอาก็ได้ แป๊บเดียว มัดเพื่อความปลอดภัย เห็นไหมเราจะได้หนึ่งต้นละ นี่ อาจจะดูยังไม่สวยเดี๋ยวรีดใบแล้วเราก็มาเข้าลวดหมายถึงเวลาตีดแล้วนะนี่จะได้เป็น ตะโกแคระโครงสร้างจากป่าสำหรับคนที่ ใจร้อนใจเร็วอยากได้ไม้ที่เป็นเก่าๆไม่ต้องไปทดข้อต่อเขียงเลี้ยงแค่พอแบบผ่อนคลาย ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะต้องไปสนามประกวดไปอะไรนะเอาเลี้ยงเพื่อความผ่อนคลายบันเทิงและให้มันมีตะโกเก่าๆเป็นพุ่มดูทรงอันนี้เป็นโคนคู่ เราก็จะแยกพุ่มออกเป็นต้นนี้ ต้นนี้ก็มานี่เดี๋ยวเราหาวิธีดัดตัดแต่งกันอีกทีนึงเวลาไปถึงบ้านนะพี่น้องนะ ก็จะได้ต้นประมาณนี้เดี๋ยวจะทำการห่อ เราอย่างที่บอกนะเอาไปเลี้ยงก่อน เพราะรากฝอยมันจะอยู่ช่วงนี้ถ้าเยอะ ถ้าผมตัด บางตามนิสัยผมนะมันจะตายมีโอกาสตายสูงเพราะ บนเนี้ยมีไม่กี่เซน เอาไปเลี้ยงกันก่อนพี่น้อง เนี่ยรากฝอย เอาไปเลี้ยงกันก่อน แล้วเราค่อยมาใช้วิธี จะลื้อหน้าดินออก สักครึ่งนึง หรือเลี้ยงนานๆแล้วคุยดู ว่าข้างบนนี่มีรากฝอยเยอะนะ เอาน้ำฉีดๆดูอะพี่น้องมีรากฝอยเยอะถมดินกับคืนพอมันแข็งแรง ยกมา ลื้อดินข้างล่างออกตัดเหมือนที่ผมตัดเมื่อกี้เนี่ย กรรไกรตัดเอารากแก้วออกมันจะได้ตุ้มบางจะได้ใส่กระถางเล็ก สำหรับบอนไซได้สวยงาม ประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็ได้ต้นเดียว <laughs> เพราะว่าอยากอย่างเน้นย้ำอยากให้คนที่กำลังหาคูดไม้ ได้มี ความรู้ได้มี เขาเรียก ไม่อยากเรียกว่าสอนเลยอะผมเราไม่อยากเป็นอาจารย์ใครนะแต่ก็อยากให้คนที่คูดไม้ได้คูดไม้ที่แบบ มันรอดปลอดภัยแล้วเอาไปเล่นได้เลี้ยงได้ไม่เสียเวลาในการคูด ก็คลิปนี้ก็ได้ต้นนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวต้นอื่นผมจะรีบคูดละ จะได้เพราะว่าเช้านี้เพิ่งได้ต้นเดียวอยู่เลย <laughs> มันจะทำคลิปให้พี่น้อง2คลิป คลิปที่แล้วแนะนำวิธีการอ่านทรงไม้ก่อนคูด ก็หวังว่าพี่น้องจะพอมี ความรู้มีประโยชน์มีสาระกับพี่น้องพอสมควรนะสัก 10% อย่างดี ก็คลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการคูดวิธีการ ทำตุ้มทำอะไรสำหรับตะโกแคระตะโก โครงสร้างจากป่าเอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็เหมือนเดิมลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปคูดต้นใหม่ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm วันนี้ตั้งเป้าไว้5ต้น ไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม อาจจะทำการคูดแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไป มาดูสรุปว่าจะได้กี่ต้นเพราะว่าวันนี้2คลิปไปละ